มา rerun คลิปอันลีกันนิดนึงนะผมเห็นช่วงนี้คนชอบเล่นเยอะเหลือเกินสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านผมตอนนี้อยู่กับเกต SMASH LEGENDS นะผมก็วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันที่สามนะใช่ไหมนับจากวันอาทิตย์นะผมวันนี้น่าจะเป็นวันอังคารนะครับเห็นคนเล่นอันลีกันเยอะนะผมนะซึ่งก็ผมก็มาทำคลิปสอนเล่นอันลีอีกครั้งหนึ่งด้วยกันนะผมรู้สึกว่าจะทำบ่อยเหลือเกินนะอันลีนะเพราะดีว่าเหมือนคนชอบเล่นเยอะนะผมมันมีคนขอมาค่อนข้างจะเยอะนะเมื่อก่อนแต่ผมมองว่าเมื่อก่อนนี่คือทำคลิปมาได้ไม่นานไงคือผมทำคลิปแค่สัปดาห์ละสามคลิปเนอะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเลื่อนไปไม่ไม่นานก็จะเจอหลายๆคลิปแล้วนะครับผมประมาณนี้เนาะผมก็เลยไม่ค่อยจะทำคลิปตัวละครที่มันซ้ำๆเท่าไหร่นะครับมาอันลีนะผมเป็นหนึ่งในตัวละครสาย assassin ที่ค่อนข้างจะป่วนสนามได้ดีในยินแดนแล้วก็ค่อนข้างจะโกงระมังนะผมในในดวลอยู่ระดับหนึ่งเนาะเพราะว่าตอนที่อันลีออกใหม่ๆเนี่ยผมจะชอบเล่นในดวลมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสถิติตำนานนะผมในดวลนะผมไม่ชอบเล่นดวลแต่ผมก็เล่นอันลีไปเยอะนะเห็นไหม เออผมเล่นอันลีไปเยอะมากๆนะผมสำหรับในดวลนะครับมันได้สนุกนะครับผมนะตอนนั้น <laughs> เน้นย้ำนะว่าตอนนั้นเนอะผมตอนนี้ไม่ค่อยสนุกแล้วนะครับโดยนะผมอันลีในยื่นดินแดนนะผมหน้าที่ของมันนะคืออะไรนะฮะอันลีเป็นหนึ่งในตัวละครที่ป่วนสนามได้ดีใช่ไหมที่ผมบอกนะผมแล้วก็ damage มันก็จ๋ามากนะผมแต่ก็ คือ damage มันไม่เหมือนกับว่าไม่ได้ปิดคนได้ละมั้งเออคือ build ที่ผมใส่นะผมจะเป็น build ที่เน้นป่วนสนามเน้นใช้ ulti นะผมมันจะทำให้เล่นได้จะว่าไงดี ulti ได้ได้หลายรอบมากๆในยินแดนนะครับเวลาเล่นในยินแดนนะผม combo ที่อันลีจะชอบใช้ก็คือกด ulti วิ่งไปกระโดดปุ๊บแล้วก็ตีนิดนึงแล้วก็ตูมเห็นไหม นะครับผมคนหลายคนจะรู้ combo นี้กันอยู่แล้วแหละแต่ส่วนใหญ่ละมั้งนะครับผมนะละมั้งไว้ก่อน เขาชอบเล่นอันลีแบบกด ulti ปิ้วแล้วก็วิ่งไปปิ้วแล้วก็วิ่งไปอย่างนี้นะครับผมนะ จะว่าดีไหมมันก็ดี แต่สิ่งที่ไม่ดีก็คือจะว่าไงดีเอาเอาเป็นว่ามันไม่ดีนั่นแหละนะผมนะมันทำให้เลือดเขาไม่ได้ลดเยอะเว้ยเอาดูดูดูบอทข้างบนนะบอทสามกับบอทสี่นะผมกด ulti ไปปึ๊บ ดูดูดูบอทสี่นะ เห็นไหม เลือดมันเหลือพันสามนะผมเออ มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะผมนะสำหรับ combo นี้นะเดี๋ยวดูบอทสี่ใหม่นะผมถ้าผมทำเหมือนที่ผมบอกนะผมก็คือตีสักนิดหนึ่งนะฮึบฮึบ ปับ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 เห็นไหม ตายทันทีนะครับผมประมาณนี้น้องบอทสี่นะครับคือมันจะอย่างน้อยก็ทำ damage ได้เพิ่มอ่ะเอออย่างน้อยก็การันตีว่าโดนเยอะอ่ะนะไม่ใช่ว่าวิ่งผ่านไปเฉยๆนะผมปลดกลับมาแบบว่าหันหลังมาตีสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับผมนะ นี่เจอป่านี่ตีไม่โดน <laughs> และก็นะผมอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมก็ชอบทำเหมือนกันแหล้วนะผมก็คือเวลาเรา ulti แล้วเรากด spell เนี่ย อ่ะเวลา ulti ปุ๊บก็จะกด spell เพื่อวิ่งใช่ไหม ulti ปุ๊บ spell วิ่งอย่างนี้ อ่านี่คือสิ่งที่คนเราชอบทำใช่ไหมได้โปรดนะผมเวลาวิ่งอ่ะอ่ากระโดดด้วย เออเวลาอันลี ulti แล้วมันหายตัวจาก perk เนี่ยมันมันไม่ได้หายตัวร้อยเปอร์เซ็นต์เห็นไหมทุกคนจะเห็นว่ามันมี สิ่งที่เรียกว่ารอยเท้าอยู่นะครับผมซึ่งคนมันดักได้เว้ยอ่า what if คนมันอ่าบอสสามมันเป็นคนนะ what if ถ้าเรากด ulti ไปแล้วเราวิ่งไปเงี้ย เขาก็แค่รอกระโดดเพื่อหลบหนีเอออันนี้คือผมเอาคำพูดจากคนที่มาเลยนะ <laughs> คนที่เป็น main อาลีนะผมนะเขาก็แค่รอกระโดดเพื่อหนีนะผมเขาก็จบแล้วนะผมหลบคนละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเรากด ulti กด spell วิ่งแล้วเราก็หันมาตีสักนิดหนึ่งนะผมเพื่อให้เขาโดนแบบว่ามั่นใจว่าโดนร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ใช่วิ่งไปดูๆนะผมดูๆเลยอะดีๆเอ้ย ไม่ใช่วิ่งไปเฉยๆนะผมมาดูดีดูดีอะไร <laughs> นะครับประมาณนี้เนาะวิธีเล่นอารีดีที่นั่นแดดนะผมไม่มีอะไรเยอะเลยนะผมเวลาเล่นเนาะพยายามกด ulti spell เอ่ออะไรนะกด spell แล้วก็เนี่ยแล้วก็ตีสักนิดหนึ่งนะครับ ก็เอาตรงๆไอ้ตรงเนี้ยมันก็ดีนะผมฝึกไว้ก็ดีนะผมแต่หลักๆก็คือเวลาเรา ulti ได้โปรดนะครับผมหันหลังมาตีด้วยนะครับผมเห็นหลายคนแล้วนะผมคือประมาณเนี้ยเขาไม่ชอบตีกันนะฮะ <laughs> แต่บางคนก็ตีนั่นแหละนะผมเออประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเป็นเกร็ดเล็กเน็ตน้อยแล้วกันนะผมเวลาคนที่เล่นอารีในยินเดนนะครับ combo ที่ผมจะใส่ไปเล่นยินแดนนะผมจะเป็น combo ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะ work แล้วสำหรับผมนะฮะอย่างแรกก็คือ spell เนาะคือฉับไว swift นะผมเอามาเพื่อเล่นกับอ่านี่แหละแล้วนะผมก็คือหายตัวเนาะ perk นี้โดนเพื่อเราอ่ะ ulti เราจะหายตัวนะผมเข้าสู่สถานะพรางตัวเมื่อใช้ท้ายจะไม่เห็นนะครับผมและความเร็วจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมในขณะที่หายตัวอยู่นะครับ ส่วน perk นี้เดี๋ยวจะเป็น perk ที่เร่งเกจ ulti นะผมทำให้เราเก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมนะแล้วก็เมื่อเราฆ่าศัตรูด้วยท่าที่ไม่เห็นนะผมก็จะมี อ่าเหมือน ulti เล็กๆเออพูดง่ายๆ ulti เล็กๆมีดาบสี่อันเพิ่มเติมเข้ามาทำ damage เพิ่มขึ้นนะผมประมาณนี้นะครับ enchant ผมจะใส่เป็น enchant ไฟฟ้าผมเนื่องจากอาลีติดไฟฟ้าได้ง่ายเราตัวนี้มันจะใส่เป็นเด้งเลือดนะครับ จริงๆอาลีก็แอบใส่นี่ได้เหมือนกันนะเออใส่โล่ได้เหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเราเล่น combo แบบว่าวิ่งวิ่งปาดเขาใช่ไหมวิ่งโฉบเขาไปด้านหลังเนี่ยมันมีโอกาสโดนหลายตัวอยู่นะครับผมส่วน rune หลักนะครับผมจริงๆแล้วอ่ะหลายๆคนน่าจะใส่ damage กันใช่ไหมผมขอกดดูเปอร์เซ็นต์ปรับ เห็นไหมเขาจะใส่ damage กันนะผม ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อะไรทำนองนี้แต่แต่ผมมองว่านะ ผมมองว่าผมใส่เนี่ยค่อนข้างจะ work นะครับผมจิตสุขุมเนี่ยผมทำให้เราเก็บ ulti ได้ไวยิ่งขึ้นโคตรๆนะฮะ <laughs> พอยิ่งขึ้นโคตรๆจริงๆนะผมทำให้เราได้ ulti ได้บ่อยมากๆในยินแดนนะครับผมว่าเราโดนตะลุมบอลอยู่แล้วเนาะส่วน rune หลักนะผมเอ้ย rune โจมตีนะผมผมยังไม่ได้คิดคำนวณเท่าไหร่แต่ผมจะใส่เป็นล่ายักษ์มาเราทำให้เราทำ damage กับพวกที่เลือดเยอะได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมจะใส่เป็นคึกขนองนะผมเอามาลด damage นั่นเองนะครับมากดไปเลยยินแดนนะผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะอันลีเนี่ยก็คือผมไม่ต้องสอนอะไรเยอะมันมีแค่ไม่กี่ combo จริงๆในยินแดนนะผมก็คือหลักๆก็คือเราต้อง ยืนวงให้ได้ก็พอละเออ ยืนวงอย่าออกไปลำเขานอกวงนะผมพยายามยืนอยู่ในวงและป่วนสนามให้ได้ดีที่สุดก็คือกด ulti ปาดไปปาดมานั่นแหละนะครับผมนะซ้ายขวาซ้ายขวานั่นแหละนะผมวิธีเล่นอันลีเนาะแต่ผมก็ถึงจะพูดอย่างนี้ก็เถอะมันพูดมันง่ายจริงๆแล้วก็ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะผมดีดีที่แดงนะฮะผมก็เล่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั่นแหละนะครับผม แต่ผมขอพูดในสิ่งที่เหมือนเหมือนผมต้องการเองด้วยนะครับผมนะประมาณนี้บวกกับเอาพูดเอาคำพูดของคนในดิสมาปะปะปนด้วยนิดหน่อย <laughs> มารอบแรกนะผมโอ้โหเนี่ยเราเจออะไรไหมเป้าหมายของเรานะผมในการเล่นอารีรอบนี้ก็คือกูมินะฮะ เอ่อ เอช พี วี เอ็น พอทำไมทางฉันถึงรู้สึกว่าฉันเจอนายบ่อยเหลือเกิน <laughs> โอเคฮึบ ฮึบบอดไปตีวาร์ปไปตีนิดหนึ่งนะผมไม่เวียนตีเนาะปับปับโอเคได้ตีละ ฮึบฮึบวิ่งไป ปับอุ้ยตีไม่ทัน อ่าโดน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  อ่าแป๊บนึงนะ เอ่อสเปลอติจู้ ตีจุ๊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 ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน ฮึบฮึบโอ้ย ฮึบโอ้ยโดนทุกดอกโดนทุกดอก โอเคยังยา ฮึบ อ่าไม่โดน โอเคเอาเขาออกไปก่อนนะครับผมนะ ชึบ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  อ่าสเปลผมกดสมัยน่ะผมหลบโอ้ยโอเคฮึบ อ่าตาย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  เมื่อกี้ผมกดมั่วนิดหนึ่งนะครับผม โอเคมาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เราเปลเรามาละอติวิ่งคิวปับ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 ตายหนึ่งโอเค กดสติปับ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 ไปทัน โอเคโอ้ยได้แล้วบง ฮึบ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  โอเคเขาทำอะไรไม่รู้ ฮึบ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 โอเค อ๋อ ฮึบโอ้ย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 โดนทุกดอก โอ้ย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 โดนทุกดอก อ่าไม่ทันไม่ทัน ฮึบ ฮึบโอ้โหแต่วง ฮึบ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  โอเคตาย รอบนี้เลขอยู่กี่คนนะ <laughs> สเปลวิ่ง ฮึบฮึบฮึบโอเคตายเรียบร้อยได้วง อ๋อ อ๋อโอเคฮึบ เฮ้ยเขาอุ้ยกดอติแทงเออ ฮึบ โอเค ฮึบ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 อุ้ยเชี่ยแม่งหลบได้ผมตีไม่โดนมียาไหมไม่มี อ่าผมควรโดนตายนะแต่ผมค่อนข้างจะเสียดนะผมนะ ตี โอเค เอ่อ โอ้ยไม่เลย เอ่อสเปลวิ่งดีกว่านี่โอเคเอาเรียบร้อยนะผมนะ ก็ประมาณนี้นะผมนะรอบนี้ผมก็ไม่ได้เล่นดีขนาดนั้นหรอกนะแต่ก็ ไม่ได้แย่มั้งนะ <laughs> มั้งนะไว้ก่อนนะผมเผื่อคนเล่นอันรีเป็นบอกว่าแย่นะผมนะเออ ค่าไปสี่นะผมทำ damage ไปสามหมื่นสองนะเห็นไหมผมไม่ได้เล่น build damage แต่ผมทำทั้ง <laughs> ปากผมเป็นอะไรเนี่ย ผมไม่ได้เล่น build damage แต่ผมยังทำ damage ได้เยอะนะครับประมาณนี้เนาะ คือ damage อะมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับ build เรามากขนาดนั้นนะผมนะมันก็อยู่ที่สิ่งที่เราทำได้นะครับ ถึงคุณจะเล่น build damage มาขนาดไหนแต่ถ้าคุณตีไม่โดนก็ไม่มี damage นะครับ โอเค ทุกคนในคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะผมก็น่าจะตัดให้ดูได้ไม่เยอะหรอกมั้งถึงแม้จะเล่นไปประมาณหลายรอบนะฮะเนื่องจากว่าตอนเล่นผมก็มึนเองเหมือนกันนะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปสอนใครนะฮะถ้าเล่นแล้วยังมึนเองเนาะก็เอาเป็นว่าฟังแค่คำแนะนำของผมช่วงต้นแล้วกันแต่ผมตัววิธีเล่นก็ดูผมได้นิดๆหน่อยๆนั่นแหละนะผมช่วงต้นนะครับโดยรวมแล้วก็อาลีนะผมเป็นหนึ่งใน assassin นะผมที่สามารถเล่นในดวลได้ค่อนข้างจะดีนะผมไม่ใช่ในดวลในยึดแดนนะครับผมเล่นได้ค่อนข้างดีเนาะถึงแม้ตัวอื่นจะดีกว่าเหมือนเดิมก็เถอะ <laughs> เออแต่สำหรับใครที่อยากเล่นก็ประมาณนี้แหละนะผมนะพยายาม ulti ให้มัน โดนๆเขาหน่อยอ่ะเออผมใช้ไปผมก็ไม่ค่อยโดนหรอกถ้าสังเกตดูดีนะผมผมชอบวิ่งไปเจาะหน้าเขาทุกรอบเลยนะผมนะเออประมาณนี้นะครับเวลากด ulti กด spell ก็กระโดดนิดนึงเอออย่างน้อยก็ลบรอยเท้าตัวเองนิดนึงนะผมประมาณนี้นะครับอันนี้คือจากใจคนที่เล่นอันลี นะอันลีและเป็น main อันลีเก่านะผมคนสารพัดอื่นนะไม่ใช่ผมนะผมอันนี้ฟังเขามาอีกที <laughs> เออนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ